ประเทศนี้เกมนี้ถ่ายที่ไหน เราไปถ่ายกันโดย Samsung Galaxy A56 5G นะคะ เดี๋ยวจะมีเป็น แผ่นป้ายนะคะมาให้ดู เดี๋ยวจะมีแผ่นป้ายให้ดูรอสักครู่นะคะกับโจทย์คำใบ้เพราะฉะนั้นจะมีเวลาเพียง56วินาทีเท่านั้นนะ จะมีเวลา56วินาทีเท่านั้นนะคะ โอเคเพราะฉะนั้นนะคะถ้าพร้อมแล้วเขาดาว3 2 1เริ่มค่ะ ทำท่าทำท่าห้ามพูดทำท่า
อันนี้คือประเทศเหรอครับ
เฮ้ย
ญี่ปุ่น
ประเทศเอ้ยญี่ปุ่นถูกต้องคำถัดไปค่ะ
ญี่ปุ่นเหรอ ประเทศไทยก็กินไง
เกาหลี ใต้
เกาหลีใต้ถูกต้องค่ะ
อียิปต์
ฝรั่งเศส
นี่ฝรั่งเศสถูกค่ะ เก่งมาก
อิตาลี
เก่งมาก
บราซิล เอาก็เตะบอลอ่ะ
อีก16วินาทีค่ะ
ฮะ
ไทย
อังกฤษ
อังกฤษถูกต้องค่ะ
เตะอยู่ประเทศเดียวมั้ง
4 3 2 1หมดเวลา
อเมริกา
อเมริกา
อเมริกาไม่ทันอเมริกาไม่ทัน5คะแนนเย้ โหน้องโมเก่งมากค่ะเมื่อกี้แค่ทำแค่นี้รู้แล้วอิตาลี รู้ได้ไงอ่ะ
ไม่เอียงเนี่ยผมเข้าใจได้
ออร่าบวกหมื่น
เอียงเข้าใจได้ อันเนี้ย ก๋วยเตี๋ยวไทยก็มี
อามา
เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวไทยมันอย่างนี้
เอา
เตะบอลนะอังกฤษอ่ะ
อังกฤษ
อาจจะเป็นที่แรกที่คิดหรือเปล่า
พรีเมียร์ลีก
อ๋อ ผมคิดเยอะผมคิดเยอะ
อาจจะบราซิลก็ได้
อาจจะ
แบบนั้น
อ่ะโอเค
มีข้อถัดไปมีข้อถัดไปให้เล่นไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะทีนี้จะกลับกันบ้างกลับกันบ้าง56วินาทีเหมือนเดิมเมื่อสักครู่เขาทำท่าทางไปแล้วแต่ในรอบนี้จะให้แฟนคลับเป็นฝั่งไทยบ้างนะคะให้น้องหยินน้องวอแต่ไม่ได้ต้องทำท่าทางให้ช่วยกันพูดเหมือนเมื่อสักครู่นี้ที่พี่มารีบอกว่าอ่ะหนีคนหนึ่งอีกคนหนึ่งห่าวแบบนี้ไม่ต้องหนีไปแล้วนะ <laughs> นะคะแค่หนึ่งคำเท่านั้นห้ามเกินหนึ่งคำนะนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้ว56วินาทีพร้อม3 2 1ไปค่ะ
แผ่น
จีน ถูกต้องค่ะต่อ
โร
ตี
อินเดีย ถูกต้องค่ะ
กะ
ทิ้งฮะ
สเปน
ครับ
30 วิแล้วค่ะ
จริง
โจ
ออสเตรเลีย
โอเคถัดมา
ฟุตบอล
บราซิล
ถูกต้อง
ปา
โร
อียิปต์
4 3 2 1หมดเวลาค่ะ
สี
คนสุดท้ายจะใบ้ว่าอะไรนะแถม
สีแดง ธงแคนาดา
อ๋อ
ถ้าชงสีมาผมก็สีอะไรสีเหลืองอะ
สีเหลือง
สีเหลือง
อ่ะโอเคเมื่อสักครู่ได้5คำ5คะแนนขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ นี่แหละก็เป็นเล่นเกมนะคะสนุกสนุกแล้วก็รวมถึงขอเสียงปรบมือให้กับบรรดาแฟนๆด้วยนะ